สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คลักษณะคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ รูปร่างหน้าตาหรือว่านิสัยส่วนตัวนะคะ มีลักษณะแบบใด ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยคือไพ่ High Priestess นะคะ มีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้นะคะ เพราะอันนี้อลิสเปิดให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายดูเลยนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มี charisma อะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณแบบหลงไหลง่ายๆเลยเนี่ย หรือว่าเป็นคนออกจะเจ้าอารมณ์หน่อยๆ เอาด้าน dark side บ้างไหมคะ ออกจะเจ้าอารมณ์หน่อยๆนะคะ มีอะไรไม่ถูกใจไม่พอใจเนี่ย จะนิ่งเงียบไว้ข้างในบางทีไม่ค่อยพูดออกมานะ จะแสดงอาการอะไรบางอย่างนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะง้อคนสักเท่าไหร่ เหมือนรู้ว่าตัวเองอ่ะมีดีอะไรนะคะ แล้วก็จะให้คนอื่นอ่ะมาง้อตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ มีความรู้หรือว่ามีศิลปะวิชาอะไรบางอย่างนะ อาจจะชอบวาดรูปนะคะ ทำกับข้าวเก่ง หรือว่าคุณผู้ชายเนี่ย อาจจะมีความรู้ความสามารถทักษะอะไรพิเศษพิเศษได้นะ High Priestess ลักษณะเด่นเลยนะ คือเป็นคนมีความเซ็กซี่นะ จะผู้หญิงผู้ชายนะคะ จะนัยน์ตาเซ็กซี่ หรือว่าชอบแต่งตัวเซ็กซี่นะ หรือว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ หรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็อาจจะชอบออกกำลังกาย หรือว่าเป็นคนมีกล้ามนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ผิวพรรณผ่องใสก็ได้ค่ะนะ เพราะมีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ไม่ค่อยจะยอมใครนะ เชื่อมั่นในตนเองสุดๆเลยนะคะ ทำอะไรก็จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะ มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มั่นใจในตนเองมากๆเลย มีความอดทนสูงค่ะนะคะ แต่จะอดทนกับคนที่อยากจะอดทนด้วยเท่านั้นน่ะนะ อยู่กับคู่ตัวเองเนี่ยบางทีไม่ค่อยจะอดทนเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีความหงุดหงิดเนี่ย เพราะมีไพ่เนี่ย High Priestess ขึ้นมานะคะ หรือว่าเป็นคนขี้หึงก็ได้High Priestess นะคะ เอาจะเป็นคนขี้หึงนะ หนึ่งดาบนะ ไม่ค่อยจะพึ่งพาใคร ชอบพิสูจน์ความสามารถนะคะ ด้วยตัวของตัวเองนะ ต่อให้จะมีพ่อแม่ญาติพี่น้อง support นะคะ แต่ว่าเหมือนต้องการพิสูจน์ความสามารถด้วยตัวของตัวเองนะคะ อยากให้เป็นที่รู้จักนะคะ หรือว่าเป็นจุดสนใจก็ได้นะหนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ทำอะไรทำจริงจังค่ะ อาจจะสูญเสียพ่อแม่นะคะ ญาติพี่น้องตั้งแต่เยาว์วัยก็ได้นะคะ มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมา เป็นคนไม่ค่อยจะกลัวอะไรนะ ไปในที่ใหม่ๆที่แปลกๆนะคะ เนี่ยไม่ค่อยจะกลัวนะคะ ข้องกับด้านต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเด่นเช่นกัน อาจจะเป็นคนชอบท่องโลกกว้างนะคะ ชอบเรียนรู้วัฒนธรรมภาษาใหม่ๆก็ได้ หรือว่าในชีวิตช่วงหนึ่งของคนคนนี้เนี่ยอาจจะเคยไปเรียนต่างประเทศนะคะ ทำงานต่างประเทศหรือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะต้องทำความรู้จักกับคนต่างชาตินะคะ การใช้ภาษาอื่นๆอยู่บ่อยครั้งก็ได้ค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ ขึ้นมา มีไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยนะ มันคือจะต้องมีใครรักใครคนใดคนหนึ่งมากกว่า คนนี้อาจจะมีนิสัยนะคะ หรือว่าเป็นชาวสิงห์เองนะ ชอบให้คนอื่นน่ะรักตัวเองมากกว่าที่ตัวเองจะไปตกหลุมรักเขานะมีไพ่ Hierophant นะคะอะไรจะ contrast ขนาดนั้นนะคะ ไพ่ High Priestess เนี่ยแบบเซ็กซี่ขี้เล่นนะคะจะผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแล้ว Hierophant เนี่ย เป็นคนที่เชื่อมั่นในศาสนานะอาจจะเป็นคนชอบนั่งสมาธินะคะชอบฟังธรรมนะคะตอนกลางวันเนี่ยอาจจะชอบนั่งสมาธิฟังธรรมนะคะไปวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะมีความเชื่อในเรื่องศาสนาเรื่องพระเจ้านะคะแต่พอตกกลางคืนนะคะอาจจะอยู่ตามคลับตามบาร์ก็ได้นะเพื่อนๆนะคะลักษณะ energy ไพ่ที่ขึ้นมานะ Hierophant เป็นคนที่มีความรู้มากๆค่ะเป็นคนปลงกับชีวิตรักก็ได้นะอาจจะผ่านการผิดหวังนะคะจะหย่าร้างจากเป็นจากตายเนี่ยหรือว่ามีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จอาภัพรักอยู่บ่อยครั้งนะคนคนนี้นะคะเลยปลงกับความรักนะเข้ามาก็ดีนะคะไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรฉัน ก็มีดีของฉันนะ High Priestess ขึ้นมานะคะฉันก็สวยฉันก็หล่อของฉันนะคะรอเจอคนที่คู่ควรสำหรับคนคนนี้จริงๆนะเวลา Hierophant ขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาอาจจะอาภัพเกี่ยวกับด้านคู่ครองหรือว่าจะได้เจอคู่ของตัวเองจริงๆนะแบบอยู่กินกันแต่งงานกันเนี่ยอาจจะมีอายุมากไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนสมถะรักสันโดษในบางขณะก็ได้นะเหมือนเป็นคนจะบอกมี2บุคลิกก็ได้นะคะถามว่าเฮฮาปาร์ตี้ได้ไหมได้นะคะแต่จริงๆอ่ะลึกๆชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าเนี่ยนะคะรักสงบรักสันโดษค่ะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตหรือว่าถามเรื่องชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่นะคะ Hierophant ขึ้นมามีไพ่อัศวินถือถ้วยค่อนข้างจะเป็นคนโรแมนติกนะคะคนนี้เนี่ยอัศวินถือถ้วยขึ้นมาเป็นคนที่ต่อสู้เกี่ยวกับด้านความรักมากๆเลยเนี่ยเวลาจะจีบใครนะฉันก็จะต้องจีบให้ติดนะคะเป็นคนแต่งตัวดีเนี่ยไพ่นะ High Priestess ขึ้นมากับอัศวินถือถ้วยขึ้นมานะคะไพ่ถึง2ใบนี้นะเป็นคนแต่งตัวเนียบนะชายเสื้อหลุดลุ่ยออกมานอกกระโปรงนอกกางเกงเนี่ยคนแบบนี้ไม่ได้เลยนะหรือว่าออกจากบ้านทีนะคะอัศวินถือถ้วยแล้วก็ High Priestess ขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงก็จะต้องฉีดน้ำหอมแต่งหน้าแต่งตัวหน่อยนะนะคะหรือว่าผู้ชายอย่างเงี้ยบางทีคุณก็จะต้องเซ็ตผมสักหน่อยนะคะหรือว่าฉีดน้ำหอมสักหน่อยแบบเนี้ยนะคะลักษณะ energy ที่ขึ้นมาเลยเป็นคนต้องการความรักนะคะลึกๆเนี่ยอัศวินถือถ้วยขึ้นมาแต่พอ Hierophant เนี่ยนะคะมันขึ้นมาด้วยไพ่ถึง2ใบนี้เนี่ย เวลาเจอคนที่ชอบจริงๆนะ อาจจะทำตัวไม่ถูกนะคะไม่รู้ว่าจะเข้าไปจีบอย่างไรเหมือนจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะเหมือนแบบสายตาวิบวับนะคะเห็นคนสวยคนหล่อแต่พอเจอคนที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่แล้วตรงสเปคเนี่ยอาจจะ step back นะเหมือนกับยังไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบตรงๆนะคะนะ Hierophant ขึ้นมานะคะมีไพ่สามไม้เท้านะคะเป็นนักโน้มน้าวจิตใจนะคะคนได้ดีมากๆมีวาทศิลป์ในคำพูดเนี่ยเหมือนไพ่ High Priestess เลย Energy ใบแรกนะคะส่วนใหญ่มันจะสำคัญมากๆเลยนะเป็นคนโน้มน้าวจิตใจคนเก่งนะคะอยากให้ คู่ตัวเองเนี่ยซื้อของอะไรให้นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันเนี่ยโอ้จะมีวิธีการหว่านล้อมอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งคนรอบตัวก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ เป็นเซลล์ก็ได้นะคะ งานที่จะต้องใช้คำพูดอยู่บ่อยๆนะ หรือว่าสานต่อกิจการของทางบ้าน หรือว่ามีผู้ร่วมหุ้นเนี่ยเป็นกิจการของตัวเองก็ได้นะ มีผู้ร่วมหุ้นไม่เกิน 3-5 คนแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ เป็นคนมองการไกลนะคะ ไม่ได้คิดอะไรสั้นๆ จะเข้าไปจีบคนคนหนึ่งถ้าชอบจริงๆนะเนี่ย Hierophant ขึ้นมานะคะ ชอบคนยากรักคนยากนะ แล้วก็จะเข้าไปจีบคนคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหคิดถึงอนาคตมากๆเลยเนี่ยไพ่สามไม้เท้านะคะขึ้นมา แล้วก็มีไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นคนจริงจังกับหน้าที่การงานนะคะ มีภาวะผู้นำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ เห็นอะไรเนี่ยเป็นธุรกิจเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ มีความมั่นใจในตนเองมากๆนะเวลาที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีไพ่โอ้ได้คิงขึ้นมาถึง2ใบนะคะ มีคิงถือไม้เท้ากับคิงถือเหรียญเนี่ย เวลาที่มีไพ่เกี่ยวกับบุคคลขึ้นมาเยอะๆนะคะ เช่นเนี่ย Hierophant เนี่ยมีชาวพฤษภนะคะ เป็นชาวประจำไพ่เนี่ย เป็นไพ่พระสังฆราช ไพ่ High Priestess อย่างเงี้ย อัศวินนะคะ คิงขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้มีเอกลักษณ์บางอย่างเฉพาะตัว หรือว่ามีอุปนิสัยอะไรบางอย่างที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยค่ะ คิงถือเหรียญขึ้นมาเป็นคนอ่านใจคนเก่งเนี่ย เหมือน High Priestess นะคะ รู้ว่ามาดีมาร้าย อ่านใจคนเก่งมากๆ แต่อาจจะไม่พูดออกไปนะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดกับฉันอย่างไรนะคะ แล้วก็เป็นคนเจรจาทางธุรกิจ เป็นคนใช้คำพูดได้ดีเนี่ย ลักษณะ energy นะ มีไพ่หลายใบขึ้นมานะคะ เป็นคนทำธุรกิจเก่งก็ได้เนี่ย หรือว่ามีหน้าที่การงานใหญ่โตในบริษัทได้นะคะ เวลาคู่เนี่ยขออะไรนะคะ จะไปไหนกินข้าวดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ย คิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย จะไม่ค่อยขัดใจนะ ถือเหรียญแล้วก็มีไพ่ โอ้โห แล้วไพ่ The Emperor ก็ขึ้นมาอีกนะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะ อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีปากเสียงกันอยู่เนืองๆนะคะ แต่ชาวสิงห์อาจจะไม่ชอบความรักที่มันราบเรียบจนมากเกินไปเนี่ย ชอบความตื่นเต้นในความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าจีบคนที่ยากๆชาวสิงห์อาจจะชอบนะ อะไรยากชาวสิงห์อาจจะชอบนะคะ Emperor เนี่ย เป็นชาวธาตุไฟอย่างที่ลิสบอก เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นน่ะ เป็นออกแนว bossy ก็ได้นะ ใคร ที่มาควบคุมคนนี้อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ ชี้นิ้วสั่งเนี่ย Emperor ขึ้นมานะ ให้เลี้ยวซ้าย Emperor เลี้ยวขวาทันทีนะคะ Emperor เนี่ยมีความดื้อนะ ดื้อเงียบนะคะ หรือว่าดื้อผงผางก็ได้นะ เป็นคนไม่ค่อยชอบให้คนมาเถียงหรือว่าออกคำสั่งใส่นะ อยู่ในหน้าที่การงานเนี่ย โอ้โห ทุกอย่างนะคะ เป็นระบบระเบียบดีมากๆเลยนะคะ จัดการคนการควบคุมคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ว่าเวลา อยู่ที่บ้านนะ ออกจะเป็นคนสเปะสปะนะ เก็บของอาจจะไม่อยู่กับที่สักเท่าไหร่นะคะเนี่ยแล้วก็เวลาอยู่ที่บ้านอาจจะออกคำสั่งคู่ซะหน่อยนะคะ ชอบให้คู่เนี่ยทำตามในสิ่งที่ตัวเองคิดก็ได้นะ เวลาจับได้ไพ่ Emperor เนี่ยอาชีพที่โดดเด่นนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำอาชีพนี้นะ เช่นนะคะ คนที่ใส่เครื่องแบบครูราชการนะคะ ทหารตำรวจอะไรแบบเนี้ยที่มียศมีศักดิ์มีสีนะคะ หรือว่าทำงานบริษัทก็ได้ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงหรือว่าเป็นหัวหน้าที่จะต้องควบคุมคนเนี่ยลักษณะเด่นเลยนะคะไพ่ The Emperor แต่ว่าเป็นคนรักใครรักจริงมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เจอคนที่ใช่ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึก Emperor รู้สึกว่าคนเนี้ยใช่สำหรับฉันจริงๆเนี่ย แล้ว Hierophant ก็ขึ้นมาไพ่ถึง2ใบนี้นะ จะไม่ค่อยเข้าไปจีบคนไหนก่อนนะคะ เป็นคนที่ออกจะมีอีโก้เล็กๆนะคะ มีฉันมีดีอยู่ในตัว เขารู้ตัวเองด้วยนะว่าฉันมีดีอยู่ในตัวแบบนี้นะคะ มีไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วยขึ้นมาเป็นคนเขาเรียกว่าสวยหล่อพิษน่ะ คืออาจจะไม่ได้สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นนะคะ แต่ว่าอาจจะคำพูดคำจาของเขาอะไรบางอย่างเนี่ย มีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมา Emperor ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ King ขึ้นมาถึง2ใบเนี่ยนะคะ คำพูดตรรกะความคิดอะไรบางอย่างของเขา หรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย ไพ่ High Priestess ขึ้นมาเนี่ย ทำให้คนมองคนเนี้ยยิ่งมองเรายิ่ง เอ้ย มันดูสวยดูหล่อ แล้วก็มีความมีเสน่ห์อะไรบางอย่าง มีคาริสมาอะไรบางอย่าง ที่อยากจะทำให้คุณสานสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เปิดต่อนะคะ มีไพ่ Eight of Cups ขึ้นมา อลิสขออีก 2-3 ใบนะ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนอาภัพรักนะคนนี้นะ เหมือนไพ่ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย กว่าจะเจอรักที่ใช่สำหรับคนนี้จริงๆนะ อาจจะต้องผ่านเรื่องราวที่มันเจ็บปวดกับความรักมานะคะ ถูกแทงข้างหลังมามีมือที่3นะคะ หรือว่าผ่านการหย่าร้าง ผิดหวังกับความรักมามากๆเนี่ย ไพ่8ถ้วยเนี่ย คือคนที่อาภัพรักนะ คนที่คนนี้ชอบ เขาก็อาจจะไม่ชอบคนคนนี้นะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกลเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่น จับได้ไพ่8ถ้วยนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นไพ่ของความคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งมากๆนะ รักออนไลน์อะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยก็ลักษณะเด่นคือชาวต่างชาติ แต่ว่าอลิสพูดอย่างหนึ่งนะ หลายคนจะเข้าใจผิดเวลาอลิสพูดว่าเนี่ยเป็นไพ่ของชาวต่างชาตินะ ไม่ได้จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องได้แฟนเป็นชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งนะคะ เป็นคนไทยแท้ 100% นะคะ จะเป็นจีนแขกอาหรับแบบเนี้ยได้หมดเลย เพียงแต่ว่าลักษณะเด่นของไพ่ในแต่ละใบเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความหมายของเขาอย่างไพ่ Emperor เนี่ยก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นหรือว่าเคย ทำงานกับคนต่างชาติไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศใช้ภาษาเก่งแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นว่าคนที่เข้ามาจะต้องเป็นชาวต่างชาติเสมอไปเนี่ยเหมือนไพ่8ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลแบบอาจจะอยู่คนละจังหวัดกันหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นไพ่ของความคิดถึงค่ะ8ถ้วย มีไพ่ Lover เป็นคนโรแมนติกนะคะ เป็นคนคลั่งรักเนี่ยเป็นคนรักคนยากเนี่ย Emperor ขึ้นมานะ แต่เวลารักใครแล้วนะโอ้โหลุ่มหลงนะคะ เป็นคนคลั่งรักเนี่ยเจ้าเสน่ห์ก็ได้นะคะ Lover ขึ้นมาเนี่ยหนุ่มเจ้าเสน่ห์สาวเจ้าเสน่ห์เนี่ยแบบไพ่ High Priestess เลยค่ะ คนคนนี้เข้ามาอาจจะทำให้คุณว้าวุ่นวายใจนะคะ คิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลานะอลิสขอ2ใบสุดท้ายนะคะ มีไพ่4ดาบนะคะ4ดาบกับ4ถ้วยเป็นคนไม่ชอบให้ใครมากดดันตัวเองนะคะ เวลาถูกกดดันนะ ตีมึนนะคะ นิ่งเงียบไปเลยเหมือนกับแบบเปลี่ยนเรื่องพูดนะคะกำลังทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆคนนี้อ้าวเปลี่ยนนะคะ นิ่งหรือว่าใช้คำธรรมะหรือว่าคำพูดอะไรที่แบบคำคมนะคะเนี่ย Hierophant ขึ้นมาพูดแทรกขึ้นมาทันที มีไพ่ Emperor กับไพ่ High Priestess ขึ้นมา2ใบนี้นะคะ ถ้าสมมติคุณทะเลาะกับคนคนนี้อยู่เนี่ย แล้วเขาถูกนะ โอ้โหเขาจะเถียงจนหลังชนฝาเลยว่าฉันน่ะถูกนะนะคะ ยกอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาพูดเนี่ย มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาด้วยเนี่ย คือเป็นคนไม่ยอมคน เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ แต่ว่าถ้าคนนี้เขาผิดขึ้นมานะ เนี่ยก็จะเป็นแบบสี่ดาบนะคะ ตีมึนใส่นะคะ นิ่งเงียบเฉยเลยนะคะ เปลี่ยนเรื่องทะเลาะกันนะคะ แบบเนี้ย แล้วมีไพ่สี่ถ้วย เอาจะเป็นคนขี้หงุดหงิดหน่อยๆนะนะคะ อะไรไม่ได้ดังใจร้อนไปนะคะ หรือว่าเสียงดังเกินไปเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแล้วนะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาค่ะ จะต้องเป็นคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่เสมอ จะบอกว่าเป็นแนว perfectionist ก็ได้นะ ทุกอย่างมันจะต้อง perfect นะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณค่ะ